สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูปุ้ยอีกแล้วนะคะ เด็กๆคิดถึงครูปุ้ยไหมคะครูปุ้ยก็คิดถึงเด็กๆนะคะ วันนี้ครูปุ้ยจะพาเด็กๆทำกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ในหน่วยที่ 8 ครอบครัวแสนรักหน้าที่ 25 ตรงนี้นะคะ เรามาเตรียมอุปกรณ์ก่อน กาว กรรไกรต้องปลายมนนะคะ เด็กๆ ถ้าตัดกรรไกรต้องอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ สี ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เราไปทำกันเลย เด็กๆ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะครูปุ้ยขอระบายสีบ้านเป็นสีเขียวแล้วกันนะคะ เด็กๆ เด็กๆระบายสีตามที่เด็กๆชอบเลยนะคะ ตามที่เด็กๆชอบสีอะไรเด็กๆก็ระบาย ครูปุ้ยขอระบายเป็นสีเขียวแล้วกันนะคะ ตึ๊ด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 เด็กๆทุกคนเด็กๆน่ารักทุกคนเลย เด็กๆเก่งอยู่แล้วเดี๋ยวครูปุ้ยขอเป็นหลังคาสีฟ้าแล้วกันนะคะ เด็กๆระบายเลย ระบายไปนะคะ เสร็จแล้ว วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในหน่วยที่ 8 ครอบครัวแสนรัก เรื่องที่ 2 พี่น้องของฉัน วันนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างเด็กๆมาดู กรรไกรปลายมน กรรไกรปลายมน ดินสอสี ดินสอมีสีนะคะจะเอาสีอะไรก็ได้ตาแล้วแต่ที่เด็กๆชอบนะคะ ครูปุ้ยจะพาเด็กๆระบายสีพี่กบก่อนนะคะ เด็กๆทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวครูปุ้ยจะระบายสีกบ เอากบเป็นสีเขียวดีกว่า แล้วแต่เด็กๆชอบนะคะ เด็กๆชอบสีอะไรเด็กๆก็ระบายตามใจตัวเองนะคะ แต่ครูปุ้ยจะระบายพี่กบเป็นสีเขียว ดูครูปุ้ยระบายเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูก่อนนะคะ แล้วเด็กๆก็ระบายตาม ครูปุ้ยก็ระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วจะเป็นกบสีเขียว เคโลสีเขียว เห็นไหมคะก็อยู่ประมาณนี้นะคะ เด็กๆจะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นกบสีเขียว เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปตัดกันเลยนะคะ ระบายสีเสร็จแล้วเราจะไปตัดนะคะ ตัดตามรอยปะเลยนะคะลูก ถ้าเด็กๆตัดนะคะ เด็กๆต้องอยู่กับความดูแลของคุณพ่อคุณแม่และคุณตาคุณยายนะคะ เด็กๆอย่าไปตัดเล่นกรรไกรเองไม่ได้นะคะ เพราะว่า กรรไกร มันแหลมเดี๋ยวมันจะไปตัดมือตัวเอง เดี๋ยวครูปุ้ยจะพาเด็กๆพับพี่กบ แสนสวย เด็กๆดูนะคะเราก็ตัดตาม ทำรอยประเลยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะตัดให้เด็กๆดู เดี๋ยวเด็กๆจะได้นั่นนะคะ ตามรอยประเลยนะคะ ถ้าคนไหนยังใช้กรรไกรไม่ถนัดก็ ให้ คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ช่วยได้นะคะเด็กๆเพราะว่า จะได้มีพี่กบแสนสวย น่ารัก มีใครที่ตัดอยู่นะคะแป๊บหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นพี่กบอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพับขากบกันนะคะตัดเสร็จแล้วเราจะพับประมาณนี้นะคะพับตามรอยเลย ตรงนี้นะคะ คุณปุ้ยตัดเรียบร้อยแล้วก็จะเป็น กบกบกบอบอบ กบอบอบนะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะกบอบอบ เสร็จแล้ว สวยไหมคะเด็กๆ เด็กอย่าลืมนะคะ ใครทำเสร็จแล้ว ถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆลงมาใต้โพสต์ ส่งมาให้ครูปุ้ยกับเพื่อนๆดูด้วยนะคะครูปุ้ยไปก่อนนะคะบ๊ายบาย เด็กๆแล้วเราเปิดมาที่หน้าที่27นะคะ ครูปุ้ยจะพาเด็กๆระบายสี มีสีเตรียมสีไว้นะคะมีรูปคุณ แม่แล้วก็เด็กๆแล้วก็น้องก้อง มีน้องก้องและครอบครัวให้สวยงามและเด็กๆสนทนาร่วมกับเพื่อนเกี่ยวกับกิจกรรมของครอบครัวของน้องก้องนะคะ ว่ามีอะไรบ้างครูปุ้ยจะระบายสีแล้วนะคะมีสีเด็กๆระบายสีตามที่เด็กๆชอบเลยนะคะเดี๋ยวครูปุ้ยจะระบายสีเป็นเสื้อน้องก้องนะคะ คนไหนเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะสวยไหมคะ ถ้าคนไหนเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปคู่กับผลงานส่งลงมาใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะเขียนชื่อชั้น มาของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้ครูปุ้ยก็จะขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปว่าคุณครูปุ้ยจะพาเด็กๆทำกิจกรรมสร้างสรรค์อะไรบ้าง วันนี้ครูปุ้ยก็กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย